พุ่นน่ะดอกไอ้กวักมรกตจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โคตรงามเลย สวยงามอีหลีอันนี้อยู่ที่ทำงานจอยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยาวเป็นคืบ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ คืบหนึ่ง กวักมรกตสวยงามจริงๆ Det gemmer sig.
Er det blå blomster, eller hvad?
Ja, det er første gang, jeg har set den her blomster. Uh, er det der?
Vil du have den blomst med hjem der?
Ja, tænker bare. หมู่ถักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ดอกเพิ่นนะจ้ะนี่เด้อเบิ่งนี่นะโอ้ย จักดอกนี่หนึ่งสองสามดอกสามนี่จะดอกเพิ่นจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นออกดอกเบิ่งแน่พุ่นน่ะ